สวัสดีครับ วันนี้เรา จะมาจับบอนบ้านๆนะครับ รวมตัวกันเป็นกอนะครับฮกหลงนะครับ ตัวนี้ มีด้วยกันอยู่5กระถางนะครับ ผมก็จัดการมาล้างรากนะครับผม ล้างรากอย่างดีเลยเดี๋ยวก็แช่น้ำยา B1 สักหน่อยครับ ให้รากเดินเร็วขึ้น แล้วก็ จับรวมลงในกอเดียวกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าจะเป็นยังไงนะครับผม ไปเลยครับผม
หรือว่าน้องนั้นมีใจก็ยกซ้ายหนึ่งทีถ้าอยากจะได้ความรักดีๆยกขวาอีกทีละกันหยด
ทำฟอร์มกอนะครับผม ต้นไหนที่ต้นสูงๆเราก็เอาไว้ก่อนเลยนะครับ ต้นนี้สูงเราไว้ตรงกลางเลยนะครับผม ปึ๊บ ขยายรากเขานิดนึงนะครับ ฟึบ เอาติดกันยิ่งดีนะครับเขาจะได้ดูสวยงามนะครับ ห้อมล้อมหน่อยนะฮะ ปึ๊บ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  ฟึบ ถ่ายยากนิดนึงครับเพราะว่า ผมไม่มีขาตั้งกล้อง ก็คือใช้ไม้ค้ำไม้เสียบแล้วก็วางโทรศัพท์ กับดินเลยฮะฟึบ เห็นไหมฮะ จับตรงกลางนิดหนึ่งแค่นี้เราก็จะได้ฟอร์มกอสวยๆแล้วฮะ ทีนี้ดินที่ เมื่อกี้เราก็ เอาลงรอบๆได้เลยครับ น้ำยาเร่งรากเราจะแช่ก็ได้นะครับ หรือถ้าเราไม่แช่น้ำยาเร่งรากนะครับ เรา ใส่บัวรดน้ำมาผสมนิดนึงนะครับ แล้วก็ เอาลงได้เลยครับลดโคนได้เลย สวยเหมือนกันครับ รากโตเร็วเหมือนกัน จะเห็นได้ว่าที่สวนก็ส่วนมากก็จะใช้ แกลบดำนะครับ ถ้าไม่มีจริงๆนะใช้แกลบดำแต่ถ้ามีดินใบก้ามปูกับใบมะขามเนี่ยก็จะใช้ดินใบก้ามปูกับใบมะขามนะครับ ก็จะได้ฟอร์มกอสวยๆแล้วฮะเดี๋ยวเรามีไม้มาจัดทรงกันอีกทีหนึ่งนะครับ ครับผม ใส่ไปเลยครับผม ไม่ต้องกลัวครับบางคนจับมารวมกอเนี่ย กลัวเขาตายกลัวเขาเฉานะครับ เขาเฉาจริงครับเฉาได้ไม่กี่วันครับแต่เขาฟื้น เฉาเต็มที่ก็ 2-3 วันนะครับ เพราะเป็นพืชที่ผมมองว่า เขาตายยากนะบอนสีเนี่ย เลี้ยงยังไงก็โตครับ อ่ะฝั่งนี้ล้มแล้วแหละ <laughs> ปึ๊บปึ๊บเดี๋ยวเสร็จแล้วเรามาโชว์อีกทีหนึ่งนะครับ เรียบร้อยครับรวมกอเรียบร้อย นะฮะ จัดทรงให้เรียบร้อยไม้ค้ำเป็นอย่างดีเลยฮะ เป็นไงบ้างครับ นี่คือกอของฮกหลงนะฮะ เวลาเขาใส่อ่างในอ่างนะฮะเขาจะสวยมากเลย นะ จัดทรงอย่างสวยนะครับ นี่ ครับผมฮกหลงครับฮกหลง ถ้าใครมีที่บ้านเยอะๆแนะนำให้เอามาทำเป็นฟอร์มกอแบบนี้นะครับ นะฮะเขาจะสวยมากนะถ้าเขาอยู่เดี่ยวๆเขาจะไม่ค่อยสวยนะฮะ แต่ถ้าได้รวมกอเมื่อไหร่นะฮะฮกหลงนี่ก็ หนึ่งในใต้ล่าเหมือนกันครับผม เนี่ย ฝากไว้แค่นี้นะครับบอนสีฮกหลงครับ